คลิปนี้นะครับผมจะมารับเหรียญนะครับ Bitchip ครับ ก็ลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับผม ไปที่ช่องด้านบนครับ กด Copy Link ครับ เปิด Trust Wallet มาครับ ไปที่ DApp กดค้าง กดวาง คลิกตรงกลาง กดถูกด้านล่างขวา รูป Ethereum เปลี่ยนเป็น Smart Chain Get รับ airdrop นะครับ กด Claim airdrop กด Connect อันนี้ค่าธรรมเนียม 7 บาทนะครับ 7.88 กด Approve ก็หา Contract Address นะครับ ครับ ก็ ตรงนี้นะครับผมเป็นที่อยู่สัญญานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้นะครับ ไปเปิด Trust Wallet มานะครับ ไปที่ Wallet ครับ ไป2ขีดด้านบน กดวางครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ กดเข้าไปอีกทีนึงนะครับ นี่ครับผมได้มา475 ล้านครับ ย้อนมาดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับของผมนะครับเนี่ยกระเป๋าของผมตรงนี้นะครับผมเนี่ย475 ล้านนะครับ มีผู้ถือครองทั้ง 50,000 กว่าคนนะครับผม ก็คือถ้ามีคนซื้อหรือรับ airdrop มันก็จะถูก burn ครับ ซื้อปุ๊บ burn ปั๊บประมาณนี้ครับผม ย้อนกลับมาดูที่เว็บไซต์นะครับ น่าจะมีบอกนะครับผมว่าการ burn นะครับผม กดไปที่ Bitchip รูป Bitchip ครับ โอ้ท่านผู้ชมนั่นไงครับ เมื่อกี้ครับ Automatic Burning นะครับผม จะมีการเผาเหรียญนะครับทุก 5% นะครับ ในการทำธุรกรรมนะครับ อันนี้มันก็จะอ่านยากหน่อยนะ ภาษาอังกฤษพอดี <laughs> มันแปลไม่นี่อยู่นะ มันหมุนๆอยู่นะครับ เมื่อมีการทำธุรกรรมใดๆนะครับ ไม่ว่าการรับ airdrop การซื้อนะครับ ก็จะมีการเผาทิ้งครับ เหรียญก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ย้อนกลับมาดูที่ BSC Scan อีกรอบนึงนะครับ ก็อุปทานทั้งหมดคือเหรียญทั้งหมดที่สร้างขึ้นนะครับ โอ้มันเยอะมากเลยนะครับผม เยอะจนบอกไม่ถูกนะครับ แล้วก็ผู้ถือครอง Account นะครับ มีอยู่ 50,000 กว่าๆนะครับผม มีการโอนนะครับผมไปแล้วนะครับ เนี่ย 402,000 กว่าครั้งนะครับ ก็ ท่านผู้ชมครับลองตรงนี้ดูนะครับผม Copy Contract Address นะครับผมขึ้นไปวางข้างบนนะครับ กดวางครับแล้วกด search หานะครับ มันจะบอกนะครับผมว่า มีคนซื้อเหรียญไปเท่าไหร่แล้วครับ สมดุลก็คือ balance นะครับผม มีคนซื้อเหรียญไปแล้ว 74.84 Binance นะครับมูลค่าในการซื้อขายนะครับ 20,000 กว่านะครับ 25,000 ดอลลาร์นะครับ